นะครับ แต่เบรกเบาๆนะครับ แล้วคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับ คุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับ ไปครับ บังคับให้อยู่ในเลนโค้งมาแล้วโค้งมาเลนไหนเราก็ต้องอยู่เลนนั้น ห้ามกินเลนนะนะครับ ถ้ากินเลนโดนมอเตอร์ไซค์สอยตูดแน่นอนครับอ่าด้านหน้าไฟเขียวหรือไฟแดงดูดีๆอ่าไฟเขียวครับ ถ้าไฟเขียวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ แต่เบรกเบาๆนะครับ แต่เบรกเบาๆแล้วโค้งครับ โค้งให้อยู่ในเลนครับ โค้งให้อยู่ในเลน โค้งให้อยู่ในเลนนะครับ เลนไหนไปเลนนั้นนะ เราอยู่เลนไหน เราอยู่เลนในก็ต้อง โค้งมาก็ต้องอยู่เลนในนะ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากฝึกซ้อมนะครับ ขับรถนะครับอ่าเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองตัวเมืองนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในตัวอำเภอ เวลาที่เพื่อนๆนะครับ ฝึกหัดซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมขับรถนะครับ ตามหมู่บ้านตามตัวอำเภอตามตัวเมืองนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับขับรถนะครับ ในตัวอำเภอในตัวเมืองเนี่ยนะครับ วิธีการฝึกซ้อมวิธีการขับนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆนะครับ เกิดอันตรายนะครับ ไม่ให้เพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีดังนี้ครับนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับ จะไปดูกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ากดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วป่ะไปดูกันครับวิธีการขับรถในเมืองครับผม สำหรับมือใหม่นะครับในการขับรถในเมืองนะครับ ก็ต้องระวังดีๆนะรถมันเยอะนะครับ จะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนก็ต้องดูดีๆครับกระจูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับอ่าเอาครับเปลี่ยนเลนมาครับปึ๊บนะครับ เปลี่ยนเลนมาปึ๊บอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ขับ ไปเรื่อยๆครับนะครับขับให้ตรงเลนนะนะครับ ขับรถในเมืองนี่เพื่อนๆต้องขับรถให้ตรงเลนครับนะครับ ถ้าขับไม่ตรงเลนนี่อาจจะโดนมอเตอร์ไซค์นะครับ ชนตูด ชนท้ายนะครับรถข้างหลังเข้ามาก็อาจจะชนท้ายได้นะนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ ผมแนะนำนะครับ เวลาขับรถในเมืองนะครับ ขับรถไปทำงานนะครับ ขับรถไปหาเพื่อนครับ ขับรถไป สถานที่ต่างๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ระวังนะครับ ทิ้งระยะห่างนะครับ เราเป็นมือใหม่นะครับ คุมรถให้อยู่ครับนะครับ ให้เราอยู่กลางเลนนะครับ เวลา คุมรถเนี่ยนะครับ ดึงพวงมาลัยช้าๆครับนะครับ ดึงพวงมาลัยช้าๆไม่มั่นใจเบรกไว้ก่อนครับ ไม่มั่นใจเบรกไว้ก่อนนะครับ เบรกนิดนึงนะครับ คุมรถให้อยู่นะครับ ดึงพวงมาลัย ให้อยู่ตามโค้งนะครับ ให้อยู่ในเลนนะนะครับ เราจะเปลี่ยนเลนนะครับ ต้องมองก่อนนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะไปทางไหน เปิดไฟไปทางนั้นนะครับ ไฟเลี้ยวช่วยท่านได้ครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับ มีรถมาไหมอ่าไม่มีครับ ไปครับ เปลี่ยนเลนมาครับ ปึ๊บ เปลี่ยนมาแล้ว อยู่ในเลนแล้ว ปิดไฟเลี้ยวครับ อ่า นะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับนะครับ ขับตามเพื่อนๆไปนะครับ ไม่ต้องเกรงนะนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจขับตามเพื่อนๆไปครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะที่อยากแบบโอ้พี่ตั้มผมอยากออกมาฝึกขับรถบนถนนมั่งจังเลยเพิ่งได้รถมาใหม่นะครับ ขับออกมาบนถนนเนี่ยเราต้องขับยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆนะครับ จะต้องทำก็คือว่าการคุมพวงมาลัยนะครับ ให้เราอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็มองด้านหน้าออกไปนะครับ ว่าเลนเอ่อ ว่าด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางอะไรไหมนะครับเราก็ขับตามเพื่อนๆไปก่อนนะนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาอย่าเพิ่งครับนะครับขับตามเลนไปก่อนนะครับ ดูเลนดีๆครับเพื่อนเขาไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นครับขับไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่มีจุดหมายขับไปเรื่อยๆก็ขับตามขับไปเรื่อยๆครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่อยากขับไปไกลก็วนแถวๆบ้านก็ได้ครับขับวนแถวแถวคอนโดแถวบ้านก็ได้ครับนะนะครับลองดูครับขับให้อยู่ในเลนนะครับขับไปเรื่อยๆครับ เนี่ยความเร็วผมใช้ตอนนี้ก็ราวๆสี่สิบกิโลเมตรนะครับไปเรื่อยๆครับอ่าไปถึงไฟแดงก็ระวังครับนะครับ แต่เบรกช้าๆนะครับแต่เบรกช้าๆนะครับอ่า การขับรถในเมืองนะครับก็ต้องดูไฟเบรกดีๆนะครับ ดูไฟเบรกดีๆเขาเบรกกันเราก็ต้องเบรกตามนะครับ นะครับอย่า พลาดเลยเด็ดขาดนะครับด้านหน้าถ้ามีไฟเบรกเราเบรกตามเลยนะนะครับระวังดีๆครับ ถ้าเราไม่ระวังก็อาจจะมีการชนท้ายได้นะนะครับให้เพื่อนๆนะครับสังเกตด้านหน้าดีๆมองด้านหน้าเป็นหลักเลยนะนะครับพื้นที่ด้านหน้านี่มองให้ชัดเลยนะนะครับเวลาขับรถเรามองด้านหน้าเป็นหลักนะครับ ดูด้านหน้าเป็นหลักนะนะครับมองไปนะครับ บังคับนะครับรถให้อยู่ในเลนนะครับ บังคับรถให้อยู่ในเลนเลี้ยวดีๆครับนะครับ เวลาเลี้ยวประคองรถหมุนนิดเดียวครับนะครับให้อยู่ในให้อยู่ในเลนหมุนนิดเดียวครับประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ โค้งตามเลนนะครับดึงพวงมาลัยนิดเดียวนะครับประคองประคองไว้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจยกคันเร่งนิดนึงนะครับยกคันเร่งนิดนึงแล้วก็ประคองให้รถอยู่ในเลนนะครับขับไปเรื่อยๆครับ เราอยู่เลนกลางขับไปเรื่อยๆครับนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับอ่าแล้วก็ถ้าเพื่อนๆกลัวมอเตอร์ไซค์จังเลยพี่ตั้มไม่เป็นไรครับเขาอยู่ด้านนอกเขารู้ว่าต้องเลี้ยวอะไรยังไงนะครับเราอยู่เลนกลางนะครับ เขาไปของเขาเองนะครับมอเตอร์ไซค์เขาจะรู้นะครับเขาจะไปของเขาเองเราก็แค่วิ่งให้อยู่ตรงเลนก็พอนะครับ ขับรถในเมืองนะครับดูด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ดู เวลาเปลี่ยนเลนนะครับดูกระจกมองข้างดีๆนะครับกระจกมองข้างเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่มองกระจกมองข้างนะ ก็จะทำให้มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาตามหลังชนท้ายเราได้นะครับอ่าก็จะเสียเวลาเวลาเสียเงินเสียทองนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับหัดมองกระจกมองข้างให้คล่องเลยนะครับ เวลานั่งติดไฟแดงอยู่ก็ลองฝึกมองกระจกมองข้างดูนะนะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับแล้วก็ดูดีๆครับไฟ เบรกด้านหน้านะครับถ้าเขาเบรกเราก็เบรกตามนะครับดูสัญญาณไฟจราจร นะครับ เลนไหนไปทางไหนดูดีๆครับด้านหน้านะครับไฟจราจร สีเขียวอ่ะแล้วก็ชะลอรถนะครับ อ่าไปเรื่อยๆครับนะครับไปตามทางนะคุมพวงมาลัยให้อยู่ในรถนะครับคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนมันจะอยู่ในรถทำไมล่ะ <laughs> นะครับคุมให้อยู่ในเลนนะครับอ่าไปเรื่อยๆครับ โค้งให้อยู่ในเลนนะครับโค้งไว้โค้งไว้นะครับดึงพวงมาลัยไว้ครับเมื่ออยู่เลนปุ๊บอ่าคืนล้อครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับอ่า ดูด้านหน้านะครับจะดูด้านซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายมันเป็นโค้งซ้ายระวังนะบังคับให้อยู่ในเลนนะครับบังคับให้อยู่ในเลนดึงพวงมาลัยไว้นะครับ ให้อยู่ในเลนให้อยู่ในเลนนะครับให้อยู่ในเลนไม่มั่นใจยกคันเร่งครับมาแตะที่เบรก เบรกช้าๆนะครับอ่าไปครับให้รถอยู่ในเลนนะสำคัญมากๆนะครับให้รถอยู่ในเลนครับ นะครับคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับ จะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเนี่ยมองกระจกมองข้างดีๆนะครับว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหมนะมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านะครับ ถ้ามันไม่ล้ำจุดกึ่งกลางของคอนโซลมาไม่เป็นไรขับไปได้ครับอ่าไปได้เรื่อยๆครับ ขับไปได้เรื่อยๆเราขับของเราไปเรื่อยๆนะครับเราอยู่ในเลนของเราไม่ต้องกังวลนะนะครับ ดูดีๆครับ ความเร็ว ก็ปกตินะผมก็วิ่งประมาณนี้ห้าสิบ สี่สิบปลายๆห้าสิบนะครับ ในเขตชุมชนก็ถือว่าเร็วนะความเร็วขนาดนี้นะครับ อ่าขับไปเรื่อยๆครับนะครับแล้วก็มองไปด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนเลนไหมดูดีๆครับเขามีไฟเบรกไหมดูดีๆครับอ่า มอเตอร์ไซค์ก็ระวังนะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ในเลนของเขาก็เราก็ขับไปของเราเรื่อยๆนะนะครับ จุดหลักๆนะครับก็คือว่าเราต้องอยู่ในเลนครับอ่าขับรถในเมืองเราต้องอยู่ในเลนนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ขับตรงไปเรื่อยๆอยู่ในเลนของเรานะครับ มอเตอร์ไซค์เขาจะมายังไงก็ปล่อยเขาไปนะครับด้านหน้ามีการเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ชะลอรถนะครับ ดูมองไปฝั่งซ้ายมีรถที่จะออกมาจากซอยไหมไม่มีตรงไปครับอ่าเราจะเปลี่ยนเลนมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้คนอื่นรู้ครับ มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บอ่าไปครับมอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บนะครับ ไปครับนะครับพอเข้ามาอยู่เลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับ อ่าประมาณนี้ครับนะครับโค้งด้านหน้านะครับแตะเบรกเบาๆนะครับแล้วคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับ คุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับไปครับ บังคับให้อยู่ในเลนโค้งมาแล้วโค้งมาเลนไหนเราก็ต้องอยู่เลนนั้นห้ามกินเลนนะนะครับถ้ากินเลนโดนมอเตอร์ไซค์สอยตูดแน่นอนครับอ่าด้านหน้าไฟเขียวหรือไฟแดงดูดีๆอ่าไฟเขียวครับถ้าไฟเขียวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ แตะเบรกเบาๆนะครับแตะเบรกเบาๆแล้วโค้งครับโค้งให้อยู่ในเลนครับโค้งให้อยู่ในเลนโค้งให้อยู่ในเลนนะครับเลนไหนไปเลนนั้นนะเราอยู่เลนไหนเราอยู่เลนในก็ต้อง โค้งมาก็ต้องอยู่เลนในนะนะครับคุมรถให้อยู่ครับอ่าฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับเรื่องเลนสำคัญมากเลยในการขับรถในเมืองนะนะครับ จะเปลี่ยนเลนจะเปลี่ยนเลนอะไรยังไงนะครับ ดูดีๆครับดูกระจกมองข้างดีๆนะครับ อย่าเผลอเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆอย่าเผลอเด็ดขาดนะครับ ไม่มั่นใจแตะเบรกครับ ไม่มั่นใจแตะเบรกครับนะ นะครับถ้าซอยแคบนะครับก็ให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กลางเลนนะครับเพราะว่าพื้นที่เลนเนี่ย มันจะใหญ่กว่า รถเราอยู่แล้วนะนะครับการแบ่งเลนเนี่ยนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ดูว่าเราอยู่กลางเลนไหมถ้าเราอยู่กลางเลนรถเราก็อยู่ในเลนครับอ่านะครับดูดีๆครับถ้าอยู่ในเขตชุมชนมีรถเยอะๆก็อย่าขับเร็วมากครับขับช้าขับช้าๆนะครับความเร็วตอนนี้เนี่ยผมอยู่สามสิบ เนี่ยสามสิบต้นๆนะครับ ดูดีๆครับนะครับดูด้านหน้าดูด้านซ้ายด้านขวานะครับมองไปเรื่อยๆนะครับดูรถด้านหน้าเขาเบี่ยงแสดงว่าด้านซ้ายมีรถมาไหมนะครับถ้าเขาจะมาเปิดไฟยกสูงไฟยกไฟสูงใส่เขานะครับอ่าแล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ อ่าประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถในเมืองนะนะครับสิ่งสำคัญนะครับในการขับรถในเมืองก็คือการคุมรถให้อยู่ในเลนครับนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเลนก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ดีๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเลนอย่าเปลี่ยนโดยฉับพลันไม่งั้นมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาด้านหลังจะชนท้ายเอาได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่านะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่าจะแชร์ประสบการณ์นะครับพี่ตั้มครับ ผมขับรถในเมืองนะครับโอ้โหโคตรหวาดเสียวเลยตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะครับอ่าสามารถโพสต์แชร์คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปคุยกันใน Facebook กลุ่มนะครับอ่าสามารถไปพูดคุยไปตั้งคำถามไปโพสต์คำถามนะครับใน Facebook กลุ่มนะนะครับสามารถเข้าไปคุยกันได้เลยนะอ่านะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับอ่าเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันด้วยครับ